ผดผื่นคันแมลงสัตว์กัดต่อยสะระแหน่ช่วยได้ สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม phatta supasit เจ้า วันนี้พัดมีสมุนไพรในบ้านมาบอกสรรพคุณเจ้า นั่นก็คือสะระแหน่ หรือว่าบ้านพัดฮ้องว่าหอมดวนเจ้า สะระแหน่นั้นมีสรรพคุณเยอะแยะมากมาย สมควรที่จะปลูกไว้ในบ้านเป็นอย่างยิ่งเจ้า เพราะว่าเอามาทำแกง ใส่แกง ใส่ต้ม ใส่ยำแบบนี้เนาะ ช่วยดับกลิ่นได้อย่างดีเลยเจ้า แล้วกลิ่นหอมของเปิ้ลก็ช่วยให้รสชาติของอาหาร มีรสชาติความอร่อยเพิ่มมากขึ้นเจ้า เพราะว่าเปิ้ลหอมเนาะ อันนี้พัดตัดหญ้า แล้วก็บริเวณนี้ปลูกอาจจะถูกใส่เปิ้ลนิดหน่อยเจ้า ก็เลยมีเหี่ยวๆหน่อยเนาะ สรรพคุณของสะระแหน่หรือว่าหอมดวนนั้น มีเยอะมากจริงๆเจ้า แต่วันนี้พัดอยากจะบอกคุณผู้ชมเพื่อว่าเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆในการใช้ชีวิตประจำวันเพื่อที่จะเอามาใช้เยียวยารักษาโรคภัยต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ อาจจะเป็นโรคทั่วไปแล้วก็โรคที่เราพบเจอบ่อยๆ อย่างเช่นแมลงสัตว์กัดต่อยหรือว่าแก้คันนะเจ้า เราจะใช้สะระแหน่นะเจ้า เก็บเอาไปเลย ห้าถึงสิบ ใบโคลกโคลกโคลกตำให้ละเอียดเลยเจ้า แล้วเอามาพอกบริเวณที่แมงกัด อ่า แมลงสัตว์กัดต่อยนะเจ้า หรือว่าบริเวณไหนที่มันคัน ฟกช้ำดำเขียว มีอาการระคายเคืองเกิดขึ้นกับผิวหนังเนาะ เราก็ใช้สะระแหน่นะเจ้า ช่วยในการ อ่า ยับยั้งอาการคัน อาการเจ็บปวดของแมลงสัตว์กัดต่อยได้ เป็นโรคผิวหนังก็ใช้ได้เจ้าคุณผู้ชม เพราะว่าสะระแหน่นั้นเป็นสมุนไพรที่มีรสร้อนเจ้า แต่มีฤทธิ์เย็นเนาะ มีสรรพคุณแก้ปวดต่างๆได้อย่างดีเลยเจ้า สามารถบรรเทาอาการปวดแสบปวดร้อนจากพิษแมลงสัตว์กัดต่อยได้อย่างดีเลยเจ้า แล้วก็บรรเทาอาการคันบนผิวหนัง บ่ว่าจะเป็นลมพิษหรือว่าผื่นคันต่างๆที่เฮาคัน ผิวหนังของเฮาเป็นตุ่มเล็กๆน้อยๆนะเจ้า ฟกช้ำดำเขียวอาการระคายเคืองต่างๆที่เกิดขึ้น ใช้ได้เจ้าสะระแหน่เนี่ยช่วยบรรเทาอาการเหล่านี้ที่พัดว่าเนาะ ฝากเกล็ดเล็กๆแบบนี้ไว้ตัวเจ้าปลูกไว้ในบ้านตึงดีเนาะ เพื่อที่ว่าจะช่วยยับยั้งแล้วก็เยียวยาโรคภัยต่างๆที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราได้เจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามมาพัดตัวเนาะ วันนี้พัดลาไปก่อนกับสมุนไพรหอมดวนหรือว่าสะระแหน่ปะกันใหม่คลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า